ข่าวนี้ค่ะก็มีโจรย่องขโมยตู้บริจาคนะคะ พร้อมทั้งเงินในย่ามด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้กล้องวงจรปิดนะคะ ก็สามารถจับภาพไว้ได้นะคะ เป็น2คนร้ายชายหญิงได้อย่างชัดเจนเลยด้วยค่ะ ที่พุทธสถานวัดแจ้ง หมู่ที่ 1 ตำบลชัยภูมิ อำเภอชัยโย จังหวัดอ่างทองค่ะ ได้เกิดเหตุคนร้าย ย่องเข้าไปลักตู้บริจาคพร้อมเงินในย่ามค่ะ โดยคุณยายผ่องวิถีเถื่อน ซึ่งอายุ 80 ปี เป็นผู้ดูแลพุทธสถานวัดแจ้งค่ะ เขาได้เล่ารายละเอียดให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าในช่วงเช้าได้เข้ามาช่วยกวาดถูทำความสะอาดค่ะ พบว่าตู้เงินบริจาคได้หายไป ก่อนที่จะมาพบว่าถูกทิ้งไว้ที่ห้องน้ำพร้อมแม่กุญแจที่โดนงัดด้วย โดยเงินในตู้มีประมาณ 2,000 บาทค่ะ เท่านั้นยังไม่พอใจค่ะ คนร้ายยังย่องไปล้วงเงินในย่ามจำนวนอีก 3,000 บาทที่แขวนไว้ในห้องนอนของคุณตาสกุลวิถีเถื่อน สามีของตนค่ะ ซึ่งก็ช่วยกันดูแลวัดด้วย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชัยโยก็ได้เดินทางมาเก็บหลักฐานรอยนิ้วมือ พร้อมภาพวงจรปิดแล้วนะคะ คาดว่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้ค่ะ